ทีนี้ก็มาถึงคำว่า ตอ ตอ ต่อไม้ ต่อไม้ ในภาษาคน ก็ตอไม้ที่มีอยู่ทั่วทั่วไปตรงไหนมันมีเหลืออยู่ท่อนเดียวต้นไม้ก็เรียกว่าตอหลักท่อนเดียวก็เรียกว่าตอตอตอมีอยู่ทั่วไปเป็นตอ นั่นในภาษา คน แต่ถ้าในภาษาธรรม มันมีคำว่า ขานุวัตตะ ขานุ วัตตะ แปลว่าตอ ในวัตตะ คือหลัก ตอที่ปักอยู่ในวัตตะ แน่นแฟ้นไม่งอนแง่นคลอนแคลน มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน แน่นแฟ้นไม่งอนแง่นคลอนแคลนเรียกว่า ขานุวัตตะ หลักตอที่ปักอยู่ในวัตตะปักลงในวัตตะ อย่างแน่นแฟ้นไม่งอนแง่นคลอนแคลน หมายความมันออกไปจากวัตตะไม่ได้ ไม่มีสมาธิฐิไม่มีปัญญาพอออกไปจากวัตตะไม่ได้ นี่เรียกว่าขานุวัตตะ ระวังดีๆ มันจะมี ตอเต็มไปหมดนั่น ไอ้เป็นตอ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 ที่นั่งอยู่ที่นี่ ก็ระวังให้ดีมันจะเป็นตอไปเสียหมดเป็นตอที่ปักอยู่ในวัฏฏะ ไม่ขยื่นเคลื่อนคลาย หลักตอในภาษาธรรม หมายความว่ามิจฉาทิฏฐิที่ฝังแน่นปักแน่นอยู่ในตัวตน ไม่ขยื่นเคลื่อนคลายไปไหน เป็นตอ ปักอยู่ในวัฏฏะ ถ้าว่าในโลกนี่มีคนอยู่สี่พันล้านคน มันก็มีสี่พันล้านตอ ในโลกนี้มีตอปักอยู่สี่พันล้านตอ มันออกไปไม่ได้ มันฝังแน่นอยู่ในวัฏฏะเรียกว่าขานุวัฏฏะ คำว่าตอในภาษาธรรมในภาษาคนคือตอไม้ นั่นนะตอในภาษาธรรมหมายความว่าคน คนโง่ก็แล้วกันพูดกันง่ายๆปักแน่นอยู่ในวัฏฏะ เคลื่อนออกไปไม่ได้ปักแน่นอยู่แต่ในวัฏฏะ หลุดพ้นออกไปจากวัฏฏะไม่ได้นี่คือตอ ในภาษาธรรม ตอในภาษาคนกับตอในภาษาธรรม มันก็ต่างกันอย่างนี้